สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวสำนักสงฆ์ถ้ำวัดเขาล้อมนะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตามผมเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน นี่คือบริเวณปากถ้ำของวัดทรัพย์เขาล้อมนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่คือสำนักสงฆ์ถ้ำวัดเขาล้อมนะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีเขาหินย้อยสวยงามนะครับ ตามที่ FC บางท่านขอผมมาให้พามาเที่ยวถ้ำวัดถ้ำสำนักสงฆ์เขาล้อม อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นถ้ำที่สวยงามอีกถ้ำหนึ่งถ้ำของอำเภอบึงนะครับ ด้านหน้าเราก็คือเขาเยาะหินย้อยลงมาจากเพนังถ้ำนะครับ ที่นี่ก็ร่มเย็นสบายดีนะครับ ด้านหน้าผมก็เป็นพระพุทธรูปองค์ปางสมาธินะครับ ก็มีความเย็นร่มเย็นสบายดีนะครับ แล้วก็จะมีปล่องถ้ำลงมาจากด้านบนนะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินลงไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็มาสุดปากทางถ้ำแล้วนะครับถ้ำที่นี่ก็เป็นถ้ำอีกถ้ำหนึ่งที่สวยงามนะครับ นี่คือสำนักสงฆ์ เขาล้อมนะครับ ที่อยู่ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพันบ้านเรานะครับ นี่เป็นวัดอีก ถ้ำอีกหนึ่งถ้ำที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หน้าถ้ำก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ เราก็จะเดินสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ที่นี่ก็เป็น ซอกเป็นซอยเป็นผนังถ้ำ มีหินยอกหินง้อยหิน ย้อย ลงที่สวยงามนะครับ นี่เป็น ถ้ำอีกหนึ่งที่ของตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ น่าจะอยู่ในเขตหมู่ที่ 12 บ้านอู่เรือ ที่ผมพาท่านผู้ชมมาชม อ่างเก็บน้ำอู่เรือ ขับขึ้นมาอีกประมาณ 2 กิโลเมตร ก็จะถึงถ้ำแห่งนี้ ถ้ำแห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ ที่สงบร่มเย็นอยู่กลางภูเขา นี่ผมก็สำรวจขึ้นเสร็จแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชม กลับไปด้านบนแล้วนะครับ นี่คือบริเวณรอบหน้าถ้ำ เป็นหินผา ที่สวยงามนะครับ เราก็จะเดินลงไปชมอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าถ้ำ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูอีกรอบนึงนะครับ คำบอกเล่าของพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ใน ที่นี่ ท่านบอกว่า จะมี หลังพระจะมี หินยอกหินย้อยที่สวยงามนะครับ ตอนนี้เราก็ลอดเข้ามาหลังพระ ซึ่งเป็นอุโมงค์ใหญ่ แล้วก็จะมีครกหินย้อย เป็นรูปครกหินลงมานะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหินย้อยรูปครกหินลงมานะครับ จากถ้ำ ด้านบน เราก็เข้ามาด้านบนกัน ด้านในกันแล้วนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่ง อุโมงค์นะครับ ของสำนักสงฆ์ เขาล้อมนะครับ หรือถ้ำเขาล้อมนั่นค่ะ นั่นเองนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือคกหินที่หินย้อยลงมานะครับ ที่นี่ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมก็จะเดินกลับไป ด้านบนแล้วนะครับ ที่พระอาจารย์บอกก็ตรงนี้ก็คือ ตัวงูจงอางนะครับ เราลอดเข้าไปใต้งูจงอางก็จะเห็น คก เห็นหินย้อยลงมาเป็นรูปคกหินโบราณนะครับ นี่คือองค์พระ ด้านหลัง เศียรบนเศียรองค์พระก็จะเป็นรูปพญานาค เจ็ดหัวนะครับ ผมก็จะได้พาพี่น้องเดินกลับไปแล้วนะครับ นี่คือเป็นโถงใหญ่นะครับ ที่จะแบ่งแยกเป็นซอยๆไปนะครับ เมื่อกี้ผมก็พาพี่น้องเดินลงไปเส้นนี้แล้วนะครับ มีด้านบนถ้ำนะครับ ด้านผนังถ้ำก็จะมีค้างคาวอยู่ อาศัยอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าจะให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนก็ลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ บ๊ายบายครับ ACHILL Channel ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ